สวัสดีครับ ทริปนี้ก็จะเป็นทริปของการตรวจสอบการเป็นฟังก์ชันและ invert ของฟังก์ชันนะครับ อันดับแรกเราให้ fx มาก่อนนะครับ ไปที่กราฟนะครับ ฟังก์ชันใหม่นะครับสำหรับเวอร์ชัน4 นะครับสำหรับเวอร์ชัน5 ก็จะเป็น number แล้วก็ new function นะครับผมให้เป็น x กำลัง3นะครับ fx เท่ากับ x กำลัง3ลบด้วย 9x ครับจะตรวจสอบว่า fx เนี่ยเป็นฟังก์ชันหรือไม่นะครับ ทีนี้ผมก็จะนำกราฟตัวนี้ไปพอตนะครับพอตกราฟนะครับละ คลิก fx แล้วก็ไปที่กราฟนะครับ plot function นะครับ ในเวอร์ชัน4 ก็จะเป็นสร้างฟังก์ชันใหม่นะครับจะเป็นการเขียนกราฟของฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันนี้นะครับผมให้เป็นสีเขียวก่อนผมให้เป็นสีเขียวนะครับเส้นกราฟก็เหมือนกันนะครับ จะได้เห็นว่าเป็นกราฟตัวเดียวกันนะครับ fx เท่ากับ x กำลัง3ลบ 9x นะครับ ก็จะได้กราฟดังนี้ทีนี้ผมก็จะสร้างโดเมนนะครับ ตัดศึกษาจากลบ5ถึง5นะครับ เราก็จะลงจุดก่อนนะครับ ลงจุดx เป็นลบ5นะครับ y เป็น0นะครับลงจุดนี้ก่อนจะได้จุดนี้มา แล้วก็ x เป็น5 y เป็น0นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็สร้างส่วนของเส้นตรงนะครับผมให้เป็น A เป็น B นะครับ ส่วนของเส้นตรง AB นะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะสร้างจุดนะครับ สร้างจุดอิสระบนส่วนของเส้นตรง AB นะครับจุดนี้เป็นจุดอิสระนะครับ ทีนี้ผมก็จะสร้างเส้นตั้งฉากนะครับ จุดอิสระนั้นกับส่วนของเส้นตรง AB นะครับเป็นเส้นปะนะครับเส้นนี้เป็นเส้นสีแดงนะครับ นะครับ กราฟนี้จะเป็นฟังก์ชันนะครับ ก็ต่อเมื่อ เส้นสีแดงนะครับ ตัดกับเส้นสีเขียวเพียงจุดเดียวนะครับ หรือเส้นที่ขนานกับแกน y ตัดกราฟของ f(x) เพียงจุดเดียวนะครับ กราฟนี้ถึงจะเป็นฟังก์ชันนะครับ ทีนี้ผมก็จะลองสร้างจุดตัดระหว่างเส้นสีแดงกับเส้นสีเขียวนะครับ ได้มาแล้วครับ เห็นไหมครับปึ๊บ จะเห็นว่า ตัดเพียงจุดเดียวนะครับปึ๊บ จะเห็นว่ากราฟเนี้ยเป็นฟังก์ชันนะครับทำให้สวยงามนะครับ แล้วก็สร้างจุดแอนิเมชันนะครับ จุดเคลื่อนไหวนะครับ เคลื่อนไหวไปมาช้าๆหน่อยนะครับปึ๊บตัดเพียงจุดเดียวนะครับ กราฟนี้เป็นฟังก์ชันนะครับทีนี้เราก็จะหา invert นะครับ invert เราก็จะสร้างเส้นตรงนะครับ โดยที่จะลงจุดก่อน ลงจุด 11 นะครับ จุด 11 นะครับ แล้วก็คลิกที่จุด origin นะครับ แล้วก็จุด 11 ไปที่สร้าง ส่วนสร้างเส้นตรงนะครับเส้นตรงนี้ผมให้เป็นเส้นหนานะครับ สีน้ำเงินแล้วกันครับ เพื่อที่จะให้เส้นนี้เป็นเส้นสะท้อนของจุดตัด เส้นสีเขียวกับเส้นสีแดงนี่นะครับสะท้อนจุดนี้มา แปลงนะครับ สะท้อนจะได้จุดนี้มา จุดนี้นะครับ เราจะสร้าง invert ของกราฟเนี่ย กราฟเส้นสีเขียว โดยใช้จุดนี้นะครับ จุดที่สะท้อนมาผมให้เป็นจุด R แล้วกัน จุด R นะครับ เป็นจุดที่สะท้อนจุด C มานะครับ ทีนี้ผมก็จะสร้างโลคัสนะครับ โดยที่ใช้จุด R เป็นจุดสร้างโลคัส แล้วให้จุดอิสระที่เคลื่อนที่ได้ของเราเป็นจุดพาไปนะครับ ไปที่สร้างโลคัสนะครับ จะได้กราฟสีแดงๆออกมานะครับ ผมก็จะเปลี่ยนให้เป็นสีส้มแล้วกันครับ กราฟสีส้มนะครับ จะเป็นกราฟ invert ของฟังก์ชันนะครับ ลอง เห็นไหมครับ จะเห็นว่าเส้นกราฟสีเขียวนะครับ เป็นฟังก์ชัน แต่ invert ของมันไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ เพราะว่ามันตัด เห็นไหมครับ ตัดกับเส้นสีแดงมากกว่า 1 จุดนะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัดมากกว่า 1 จุดนะครับ เห็นไหมครับ เห็นได้ชัดเลยว่าไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีรายละเอียดนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ก็ขอให้สนุกในการศึกษาค้นคว้าต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ